เรื่องแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตลาดแรงงานสหรัฐกันก่อนนะครับ ล่าสุดมีตำแหน่งเพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งในช่วงเดือน June ที่ผ่านมานะครับ ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงกว่าที่คาดการณ์นะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเราดู unemployment rate เนี่ย drop ลงมานะครับจาก สี่จุดสอง เนาะลงไปที่ สี่จุดหนึ่ง หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าคนเริ่มมีงานมีการทำเศรษฐกิจเริ่มแข็งแรงแล้วในณขณะนี้นะครับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ตอนแรกนึกว่าเรื่องดีจะ dump ซะแล้วนะครับนะเพราะว่าเห็นตอนประกาศออกมาใน Bitcoin dump ไปยังเลยนะฮะแต่ก็ยังโอเคอยู่นะในณขณะนี้นะครับ แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพื่อนๆ คือตอนนี้เรารู้อยู่แล้วนะว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย to the moon นะฮะ เรียกได้ว่า ทรัมป์หล่อๆเลยตอนนี้นะครับ ตอนที่ tariff เนี่ย โอ้โห น่ากลัวมากเนาะ แต่ตอนนี้ comeback กลับมาจน all time high ได้แล้วนะครับ ซึ่งเกิด V shape recovery ขึ้นมาเพื่อนๆ เอาพี่เข้มแล้วมันไม่ดียังไง V shape recovery มันก็ดีไม่ใช่เหรอ ใช่ มันก็ดีนะครับ แต่ฮะ มันมักจะเกิดการ dump ลงมาสักรอบหนึ่งก่อนไล่คนก่อน เราค่อยไปจริงนะฮะ เรียกได้ว่าพอ V shape recovery เปี้ยง dump หนักสาหัสสากรรจ์นะฮะ V shape มาแล้วพี่เข้ม all time high แล้วผมซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งซัดเปี้ยง เปี้ยงปุ๊บร่วงหนักร่วงหนักปุ๊บขายขายปุ๊บพุ่งนะโอ้โหแม่นะครับ เป็นสัจธรรมของชีวิตเพื่อนๆขายปุ๊บพุ่ง มันจะไม่พุ่งจนกว่าผมจะขายนะฮะ V shape recovery มาแล้วพี่เข้ม break all time high ฮะ อันนี้ตอนปี สองพันยี่สิบ นะ มาแล้วซื้อฮะ ซื้อปุ๊บร่วงนะครับนะร่วงปุ๊บขายขายปุ๊บพุ่งฮะแม่นะครับเจ็บปวดเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเราดูนะฮะ อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ สองพันแปด นะฮะ V shape ลงมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะ สองพันยี่สิบ V shape ลงมา สิบเปอร์เซ็นต์นะ คือนึกสภาพ เอส แอนด์ พี ลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ Bitcoin เนี่ยผมว่าก็น่าจะมียับยับอยู่พอสมควรนะเอาพูดกันตามตรงนะฮะ คือคนที่มาลองกันแสนเก้าพันแสนหนึ่งหมื่นเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าตอนที่ลำบากกันนะครับนะตอนที่ตลาดเซ็งๆหนีไปแล้วนะครับนะ มาตอน all time high นะอย่างไรก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกัน โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่กราฟ Bitcoin นะครับ เป็นกราฟที่บ่งบอกว่าเป้า Bitcoin ถ้าเราดูตามสถิติ หนึ่ง รอบ สอง รอบ สาม รอบ สี่ รอบหลังสุดเนี่ยนะฮะ มันมีโอกาสจะถึงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนาะ การเต้นของราคา Bitcoin นะครับนะ หรือว่าชีพจรการพัมนะฮะ หรือว่ากระทิง Bitcoin มักจะพัมนะฮะ จากหัวถึงหัว <laughs> เพื่อนงงไหมหัวถึงหัว หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่า จากหัวเดิมไปหัวใหม่ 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 หรือว่าดอยเดิมไปดอยใหม่พูดง่ายๆนะฮะ มันมักอยู่ราวๆสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนปี สองพันยี่สิบสาม หัวเดิมไปหัวใหม่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนปี สองพันยี่สิบสี่ หัวเดิมไปหัวใหม่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอนปี สองพันยี่สิบสี่ ไปปลายปีเกือบจะ สองพันยี่สิบห้า จากหัวเดิม เจ็ดหมื่นสี่พัน ขึ้นไปหัวใหม่ หนึ่งแสนเก้าพัน ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือประมาณสัก สี่สิบ กว่าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้หมดเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเรามองว่ามันไปต่อนะ สมมติถ้าเรามองว่ามันไปต่อ ไปอย่างพี่เก้ม ก็ขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าเรามองว่ามันเป็นไปตามสถิตินะ ซึ่งมันอาจจะเป็น หรือว่ามันอาจจะไม่เป็นก็ได้ ไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะครับ ผมให้ดูในเรื่องของความเป็นไปได้เฉย ซึ่งมันจะเป็นไปได้หรือเปล่า ก็ต้องระมัดระวังนะครับ มันอาจจะขึ้นมาแบบนี้ แล้วลงแบบนี้ตาม เอส แอนด์ พี ก็ได้นะฮะ แล้วขึ้นไปแบบนี้ก็เป็นไปได้ ยังไงก็หาจุดจังหวะตอนที่มันย่อแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้ามันขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ราวสักกลมๆ แสนหก นะครับ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ใช้ได้นะครับ แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเลข แสนห้า เป็นตัวเลขของ Inverted and Shoulder ชุดนี้ถูกต้องไหม ถ้าเบรกขึ้นไปนะครับ ถ้าเราวัด ผมขอเปิด time frame day นิดนึง นะครับ ขอเปิด time frame day แล้วก็ถ้าเราวัดในเรื่องของตัว Inverted and Shoulder ขึ้นไปนะครับ จะสังเกตได้เลยเนาะว่ามันก็จะอยู่ราวๆสักเดี๋ยวผมขอตีนิดนึงแล้วกันนะ สำหรับตัว Inverted and Shoulder ตรงนี้หล่อๆเลยนะฮะ ถ้าเบรกขึ้นไปเนี่ย นี่เลยฮะ แสนห้าราวๆนั้นนะฮะ เป็นไปได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องจับจ้องกันนะครับ ก็มีสิทธิ์จะเบรกหรือมีสิทธิ์จะไปได้เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าดูไหล่ซ้ายกับไหล่ขวานะครับ มันก็มีความใหญ่พอๆกัน คือไหล่มันสมมาตรสวยๆแล้วนะครับ ไหล่ซ้ายเนี่ยถ้าเราดูเนาะ มันกินระยะเวลาไปประมาณสักตีไปกลมๆ สามสิบเก้า วัน สี่สิบ วันราวๆนั้นนะฮะ ซึ่งไหล่ขวาเนี่ยก็กินระยะเวลาไปประมาณสัก สี่สิบ วันพอดีเป๊ะเลย เหมือนกันเลยนะ สี่สิบ วัน อาจจะมีบวกลบบ้างนิดหน่อย เป็นเรื่องปกตินะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเบรกขึ้นไปกันได้เลย หรือไม่หลังจากนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ไตรมาสที่ สาม คิว สาม เรามาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราดูเพื่อนๆ ราคาบิตคอยน์ไตรมาสนี้ถือว่าเป็นราคาที่ดี หรือว่าเป็นจังหวะที่สวยกระทิงคลั่งกระทิงพิโรธมากๆนะครับ ใน คิว สาม นะฮะ โดยเฉพาะ คิว สาม หลัง halving นะเพื่อนๆ halving สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า คิว สาม จะไปหรือเปล่า เพราะถ้าเราดู halving สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตรงไหนเพื่อนๆ ชาร์ตไม่เห็น โอเค ถ้าเราดูนะฮะ สักครู่นะ ผมขอปรับอันนี้นึง โอเค ถ้าเราดูนะฮะ ปี halving สองพันยี่สิบ เนาะ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือหลัง halving หนึ่ง ปี คิว สาม เป็นไงฮะ to the roof ฮะ สองพันยี่สิบสี่ halving สองพันยี่สิบห้า หนึ่ง ปีถัดจาก halving คิว สาม เป็นไงฮะ เตรียมไปหรือเปล่านะครับ สองพันสิบเจ็ด หลังจาก halving หนึ่ง ปี เพราะว่า halving ตอนปี สองพันสิบหก เนาะ คิว สาม pump to the roof ฮะ Bitcoin ขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบนี้ล่ะ จะว่ายังไงนะครับนะอันนี้ก็ต้องจับจ้องกันให้ดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าทีมของทรัมป์ได้ตกลงทางการค้ากับบางประเทศแล้วนะครับ อย่างเช่นเวียดนามนั่นเองในขณะนี้ถ้าเราดูนะฮะสหรัฐนะครับ ตอนนี้ประกาศข้อตกลงทางการค้ากับเวียดนามแล้วนะฮะสหรัฐจะเก็บภาษีเวียดนามนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับสินค้านำเข้านะครับ ซึ่งอัตรานี้ต่ำกว่าที่เคยประกาศไว้นะ ก่อนหน้านี้อยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เนาะ เหลือเพียงแค่ ยี่สิบ นะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลายๆประเทศก็น่าจะราวๆนี้นี่แหละนะฮะ แล้วก็สำหรับสินค้า transship นะครับ หรือว่าเป็นสินค้าที่ผลิตที่อื่น อย่างจีนอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็ส่งไปเวียดนาม แล้วก็ให้เวียดนามส่งไปสหรัฐเนี่ย อันนั้นจะโดน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ แล้วก็เวียดนามเนี่ยจะไม่เก็บภาษีสินค้าสหรัฐเลยนะฮะ โอ้ ถือว่าเป็นอะไรที่แหม่สหรัฐเตรียมจะส่งออกหรือเปล่านะครับ สหรัฐเตรียมผลิตสินค้า สหรัฐเตรียม เย็บปักถักร้อยหรือเปล่านะครับนะนี่ก็แซวเล่นหยอกๆนะครับนะ แต่ก็โอเคละสหรัฐก็สามารถที่จะส่งออกโดยที่ไม่เสียภาษีไปได้ทางเวียดนามแล้วนั่นเองในณขณะนี้นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าดีลต่างๆของหลายๆประเทศจะออกเป็นยังไง แต่ผมคิดว่าก็ไม่น่าจะหนีกันมากมั้งนะครับนะ เพราะว่าเวียดนามกับไทยเราก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้อุตสาหกรรมสหรัฐ comeback กลับมาหล่อๆ อย่างน้อยก็ความคิดเห็นในตอนนี้ถูกต้องไหมฮะ เพราะว่าสหรัฐมีโอกาสจะส่งออก สหรัฐมีโอกาสจะเป็นเอ่อเรียกว่าไงดี boost อุตสาหกรรมให้มัน comeback กลับมาอย่างแข็งแกร่งนะครับนะ โรงงานต่างๆมีโอกาสจะกลับไปสหรัฐ เพราะว่าเอาส่งออกไปไม่ไม่เสียภาษีแล้วนี่นะครับ หลายๆประเทศนำเข้าสินค้าจากสหรัฐไม่โดนภาษี ก็มีโอกาสจะทำให้ภาคอุตสาหกรรม comeback กลับมานะ ซึ่งสิ่งนี้นะครับมันจะส่งผลโดยตรงมากๆกับ พี เอ็ม ไอ เลยนะ หรือว่าเป็นดัชนีที่เอาไว้วัดในด้านของเศรษฐกิจของภาคการผลิตและก็บริการนะครับนะ ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าถ้าเราดูฮะเพื่อนๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่ พี เอ็ม ไอ ฮะ comeback กลับมา คือถ้ามันเกิน ห้าสิบ เนี่ย เราจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าภาคการผลิตมันแข็งแกร่งแล้วนะครับ คือถ้ามันเกิน ห้าสิบ ได้นะ แต่ถ้าเราดูก่อนอันนี้มันตกลงไป สี่สิบหก แล้วก็ออกข้างนิ่งๆทรงๆมานานมากนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันเริ่มเบรกขึ้นไปแล้วนะ แล้วก็มันเคยขึ้นไปอยู่ ห้าสิบ นะครับ แล้วมันก็ลงมา สี่สิบเก้า แต่ผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะยก low เหมือนกันนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยมันเคยขึ้นมาเป็น V shape แล้วก็ไปแรงนั่นเลยเนาะ แล้วถ้าเราดูนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ ไอ เอส เอ็ม หรือว่า พี เอ็ม ไอ pump นะฮะ ดู Total Three ฮะ หรือว่า altcoin นั่นเองฮะ To the roof ฮะ รอบนี้ล่ะ altcoin จะ to the roof หรือเปล่า จริงๆมันก็ to the roof มาพอสมควรแล้วนะ แต่มันยังไม่แรงพอนะฮะ ไม่แรงเท่าใจคนนะครับนะใจคนแรงกว่านะครับ แต่ถ้าเราดูตอนนี้มันก็มีโอกาสจะมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราดูในเรื่องของเอ่อ chart month นะครับ จะสังเกตได้เลยว่า chart month ของ พี เอ็ม ไอ เนี่ย ตอนนี้มันกำลังจะอยู่เหนือศูนย์แล้วนะ แล้วถ้าเราดูสี่ครั้งก่อนหน้านี้ฮะ อยู่เหนือศูนย์ได้ไป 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 แต่จริงๆมันแค่ cross ด้านล่าง cross ใต้น้ำ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ไปแล้วฮะสามครั้งก่อนหน้านะ จริงๆสี่ครั้งก่อนหน้า ห้าหกครั้งก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำฮะ ตั้งแต่ตอนปี สองพัน เลยนะฮะ ซึ่งถ้ามันมาเนี่ย Bitcoin หรือ Altcoin ถ้าเราดู รอบที่แล้วนะเพื่อน อันนี้คือ Total Three นะ รอบที่แล้วฮะ พี เอ็ม ไอ ปั๊ม Altcoin to the roof รอบนี้ พี เอ็ม ไอ กำลังจะมานะ แต่ผมว่ามันยก low แล้วนะ แล้วถ้าเราดูเนี่ย ถ้าเรามองว่าเฮ้ยพี่เข้มมันจะมาตอนไหน ผมว่ามันก็น่าจะมาตอนที่มันเบรกนั่นแหละ ถ้าเราดูรอบเนี้ย ตอนมันลงไปต่ำโอเค all time low เนาะเออไม่ใช่ขอไปทำ low ใหม่นะ แต่พอเริ่มทำหัวแล้วก็เบรกขึ้นไปได้เนี่ยเปี้ยงขึ้นไปแบบนี้นะฮะ ดูฮะ ดู altcoin to the moon รอบนี้เนี่ยจริงๆมัน break high มันยก low ไปหลายรอบแล้วนะฮะ ยก low ยก low รอบนี้ยก low แต่โอเคแหละมัน break high แต่มันยังไปมันยังไปไม่แบบแข็งแกร่งอะรอบนี้ถ้ามันเบรกตรงนี้ไปได้เนี่ยนะฮะหรือว่าถ้ามัน break high ทำ high ใหม่ได้อีกครั้งเนี่ยผมว่ารอบนี้ไม่แน่นะฮะอาจจะเกิดพลังงานบางอย่างนะครับนั้นที่ส่งผลให้เอาคอยเตรียม to the moon หรือเปล่านะครับอันนี้ต้องจับจ้องกันให้ดีนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือในส่วนของ Dominance นะฮะอันนี้ข้อมูลจากทางคุณเบนจามินโคเวนนะขอบคุณสำหรับข้อมูลกันบ้างอ่ากันมากเลยนะครับเพราะถ้าเราดู btc นะฮะหรือว่า Bitcoin Dominance ethd นะครับนะหรือว่า eth Dominance ยู เอส ดี ที ดี ยู เอส ดี ที Dominance ยู เอส ดี ซี ดี นะฮะก็คือ Dominance มาทั้งหมดเลยนะฮะเอามารวมกันนะครับทั้ง Bitcoin eth ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี นะฮะ Dominance เนี่ยนะฮะมารวมกันตอนนี้มันถึง แปดสิบสอง แล้วฮะว้าวนะครับซึ่งถ้าเราดูฮะถึง แปดสิบสอง เมื่อไหร่มันมักจะโดนตบลงมาถึง แปดสิบสอง เมื่อไหร่มักจะโดนตบลงมาอันนี้อันนี้เกินนะฮะแต่ก็มักจะโดนตบลงมาเปี้ยงถึง แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง โดนตบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง โดนตบ สิบสอง แล้วฮะโดนตบหรือเปล่าพี่เข้มโดนตบคืออะไรพี่เข้มมัน แปดสิบสอง แล้วถ้ามันลงมา เจ็ดสิบสี่ มันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็หมายความว่าไอ้ที่ก่อนหน้านี้มัน dominant อยู่เนี่ยหรือว่าที่มันกินส่วนแบ่งอยู่เนี่ยมัน market cap นะมันกินส่วนแบ่งเยอะๆอยู่เนี่ยมันจะหายลงไปนั่นเองซึ่งแต่ว่าเอาไปเข้มแล้วมันจะหายแสดงว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือจะเกิดเอาคอยที่เริ่มมีเงินหลั่งไหลเข้าเอาคอยนั่นเองเวลาที่มันเกิดในเรื่องของการ drop ลงมาแบบนี้ drop ลงมาแบบนี้ drop ลงมาแบบนี้ซึ่งครั้งนี้มาแล้วฮะแปดสิบสองแล้วครับรอบนี้จะแตกต่างจากสี่รอบห้ารอบก่อนหน้านี้หรือเปล่าคงไม่มีใครตอบได้นะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับหากใครนะครับยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord นะครับตอนนี้มีข่าวสารต่างๆอัปเดตกันแบบ real time เลยนะครับทั้งใน Discord แล้วก็ทั้งใน Telegram นะครับนะใครสะดวกตอนอ่าตรงไหนก็สามารถเข้าไปกันได้นะครับจะมีข่าวอัปเดตต่างๆก็สามารถที่จะเข้าไปกดอีโมจิกันได้ดูข่าวต่างๆกันได้อัปเดตแบบ real time นะครับนะก็อย่าลืมเข้าไปดูกันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับรวมถึงผู้บริโภคไหนที่จะเข้าไปดูในเรื่องของ Stock Screen Signal นะครับหรือว่า เอส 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 นะครับก็อย่าลืมกดปุ่มจอยในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยเพียงวันละสิบห้าบาทเท่านั้นก็จะดูในเรื่องของสัญญาณเขียวแรกหุ้นไทยหุ้นนอกหุ้นคริปโตนะครับนะจะได้ไม่พลาดกราฟที่สำคัญเนาะเพราะว่ามันจะมันจะสกรีนมาให้ทุกๆวันอยู่แล้วนะครับนะสำหรับเขียวแรกก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์กันนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ